สวัสดีค่ะ พึ่งจาก HillKoff ค่ะ วันนี้จะมาแนะนำการใช้งานของเครื่อง OZO Express Nitro นะคะ สวิตช์เปิดด้านใต้เครื่องทางด้านขวามือ ด้านหน้าของจอ ตัวปุ่มที่เป็น power ก็คือปุ่มที่ 2 เปิดเพื่อทำให้หน้าจอขึ้นตัวเลข การดูตัวเลขเป็นการบอกถึงอุณหภูมิของเครื่อง การที่จะสร้าง texture foam ได้เนี่ย อุณหภูมิมันมีความต่ำลง ก็ทำให้อุณหภูมิเย็นตัวลง ในส่วนของ texture foam ก็จะเกิดความหนาแน่น เกิดมิติของโฟมที่ทำให้ดูน่าทานขึ้นนะคะ ทุกครั้งที่เราจะมีการปรับ control โดยการเข้าโหมดเพื่อ setting ก่อนกดปุ่มลูกศรที่เป็นลูกศรลงและลูกศรขึ้นพร้อมกันนะคะ เมื่อเรากดปุ่มทั้ง2ปุ่มแล้วหน้าจอจะขึ้นคำว่า on พอหลังจากนั้นเราถึงจะทำการปรับเรื่องของอุณหภูมิให้อุณหภูมิมันต่ำลงหรือว่าสูงขึ้นการเปิดของตัวหัวจ่ายเองเนี่ยเราจะมีการเปิดในการดึงเข้าหาตัวเอง ส่วนความแรงของตัวแรงลมที่เป็นตัวอัดเองเนี่ยจะมีการปรับทำให้เกิดความเป็นครีมนม หรือว่าความเป็นโฟมนมที่ปริมาณมากหรือปริมาณน้อยจะมีตัว control จากตัวของวาล์วด้านข้างด้วยนะคะ ของวาล์วด้านข้างเองเนี่ยการหมุนไปทางด้านซ้ายเป็นการปรับเพื่อทำให้มันเกิดความเป็นครีมนม หรือมิติโฟมที่มากขึ้น แต่เทคนิคที่เราจะทำให้มิติโฟมมันเกิดความหนาแน่นที่มากเนี่ยแนะนำเลยว่าเราควรที่จะมีการเปิดแล้วก็หยุดไม่ได้เป็นการเปิดเพื่อดึงยาว ส่วนการทำความสะอาดมันจะมีตะกอนที่มีการตกค้างในส่วนของเบสน้ำเขานะคะ เราจะมีตัวกรองตรงหัวจ่ายเนี่ยเราหมุนตามเข็มนาฬิกาเนาะจะเห็นว่าเป็นการถอดหัวจ่ายออกมาก่อน แล้วเราก็จะมีตะแกรงที่อยู่ด้านในที่ควรจะคลีนทำความสะอาดด้วยแปรงเพื่อทำให้ไม่เกิดการอุดตันของตัวหัวจ่าย เมนูวันนี้นะคะ Chipper Nitro ลักษณะของเมนูที่เป็น chipper เนี่ยเพราะว่าเราจะมีไซรัปเองจะมีทั้งหมดเป็น layer ทั้งหมด3 layer ส่วนด้านบนเองเนี่ยก็คือจะเป็นการ top ด้วยส่วนของ Nitro Cold Brew ที่มันจะมีมิติของตัวโฟมนมนะคะ เมนูง่ายๆนะคะสำหรับเป็น signature ภายในร้าน แล้วเรามองดูแล้วว่าตลาดของ Nitro Cold Brew ก็ยังมีความแปลกใหม่สำหรับลูกค้าทั่วๆไปนะคะ ลองไป create อะไรเมนูใหม่ๆ เหมือนที่เราลอง create ดูนะคะ